จากติดลบ 10 ล้านกลายเป็นติดบวก 10 ล้านทำยังไงนะครับ ผมได้มีโอกาสนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีเงินเยอะไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถมีเงินเก็บได้ เพราะว่าผมเจอพี่ๆเพื่อนๆในธุรกิจหลายคนเนี่ยที่ทำธุรกิจบางคนนะมีมูลค่าของธุรกิจเป็นพันล้านเลยครับแต่ธุรกิจเขาก็ยังติดลบก็คือยังขาดทุนอยู่นะครับดังนั้นผมอยากบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่คุณหาเงินได้เยอะ แต่เกิดจากการที่คุณเก็บเงินได้นะครับดังนั้นหนังสือเล่มนี้นะครับ Money 101 นะครับผมไม่ได้เครดิตอะไรจากคุณจักรพงษ์เมฆพันธ์นะครับแต่ว่าเป็นคนที่หนึ่งในคนที่เปลี่ยนชีวิตผม เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะครับและเนื้อหาที่จักรพงษ์เมฆพันธ์นะครับหรือ Money Coach นะครับได้มีโอกาสถ่ายทอดมามันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอนละเอียดคือเรื่องเกี่ยวกับการบริหารทางการเงิน ดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับ Money 101 นะครับผมว่าจะช่วยปลดล็อกคุณจากคนที่มีหนี้ติดลบนะครับแบบผมนะครับแบบคุณนะครับสามารถแก้ไขหนี้ได้หนังสือเล่มนี้ผมว่าน่าจะซื้อได้นะครับใน C1 Book นะครับลองไปดูนะครับ สวัสดีครับ